หนาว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 นั่งนั่งนอนนอนต้องห่มผ้าห่มใครไปภูกระดึงต้องพิงไฟ ดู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 เห็นนาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีก็อยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขายามเขารักกันจังจนเทศกาลก็อยากจะทักทักกันสักนิดหนึ่ง สวัสดี สวัสดีปีใหม่ใครรักใครให้ได้แต่งงาน
สวัสดีครับคนสวนดอกทุกท่านครับวันนี้ก็คงเป็นโอกาสดีในรายการคณบดีพบคนสวนดอกเดือนธันวาคมนะครับ การเปิดศูนย์ต่างๆในคณะแพทยศาสตร์ก็คงมีการสนับสนุนการเกิด Trustworthy Medical School ของเราในวาระบริหารที่อีกสี่ปีข้างหน้านะครับ ในเดือนธันวาคมนะฮะก็คงจะมีการเปิดศูนย์อยู่หลายศูนย์ที่เป็นศูนย์วิจัยศูนย์บริการและก็ศูนย์การศึกษานะครับประกอบด้วยการเปิดศูนย์ทาลัสซีเมียและก็ Hematologic Center และพร้อมกับเปิดศูนย์ ซี เอ็ม ยู Team หรือว่าศูนย์บูรณาการการแพทย์ชั้นสูงนะครับ ก็ในเดือนนี้ได้เปิดสองศูนย์เพื่อสนับสนุนการเกิด Trustworthy Medical School และพันธกิจของคณะแพทยศาสตร์ของเราอย่างชัดเจน เรามีการเปิดบริบ้านพักญาติผู้ป่วยนะครับเพราะญาติผู้ป่วยบางคนไม่มีบ้านในการพักอาศัยขณะที่มารักษาในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่จะเปิดบริการได้เต็มรูปแบบประมาณต้นปีหน้านะครับ ในส่วนต่างๆที่จะเกิดขึ้นอีกก็เรามีการประชุมนะฮะแฮกของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราเป็นเครือข่ายใหญ่ในการเป็นเจ้าภาพแล้วกันนะครับในการประชุมแฮก ซี เอ็ม ยู ในกรณีที่เกิดภาวะโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ต่างๆที่เกิดขึ้นก็คือเรามีการประกาศเจตนารมณ์สุจริตนะครับของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราเราได้ทำมืออย่างนี้กันทุกคนนะครับในผู้บริหารและก็บุคลากรของเราในจำนวนมากเพื่อประกาศเจตนารมณ์ในการบริหารงานอย่างสุจริต สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นผมคิดว่าเป็นส่วนที่สนับสนุน Trustworthy Medical School อย่างชัดเจน อีกสิ่งหนึ่งที่ผมมีความภาคภูมิใจนะฮะก็คือเราได้ ดี เอส ซี อันใหม่นะครับคือ Stem Cell Transplantation ก็คือการเปลี่ยนไขกระดูกนะฮะซึ่งมีการสนับสนุนตัวที่เป็น Excellence ของคณะแพทยศาสตร์เราอย่างชัดเจนนะครับ ผมขอแสดงความยินดีกับบุคลากรหลายท่านที่ได้รับรางวัลในช่วงเดือนธันวาคมนะครับประกอบด้วยระดับนักศึกษานะครับนักศึกษากิตินันท์ศรีสิกุลนะครับเป็นนักศึกษาได้มหาลัยเชียงใหม่ยอดเยี่ยมนะฮะของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นักศึกษาเศรษฐบุตรศรีใจอินนะครับได้เข้ารับรางวัลเยาวชนหมอเจ้าฟ้ามหิดลในรอบสามร้อยหกสิบองศาแต่ว่าก็คงเป็นส่วนหนึ่งในการก้าวหรือว่าความภูมิใจของคณะแพทยศาสตร์เราอย่างชัดเจนนะครับ รางวัลของสภาพนักงานของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราก็ได้สามรางวัลนะครับ บุคลากรดีเด่นนะครับในส่วนของการบริหารก็คือคุณวีรชาติชูฤทธิ์นะฮะสายวิชาชีพดีเด่นนะครับคุณศิริลักษณ์นะฮะศิริปัญญานะครับก็เป็นฝ่ายการพยาบาลนะครับฝ่ายของลูกจ้างดีเด่นนะฮะก็คือคุณธินภัทรโพสง่านะครับฝ่ายพยาบาลฉุกเฉินก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะก้าวไปสู่ Trustworthy Medical School ดีใจกับทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนะครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก็คงจะเป็นส่วนที่จะ นำพาคณะแพทยศาสตร์เราก้าวไปสู่พันธกิจที่เราตั้งไว้นะครับก็ขอให้สุขสดใสไกลโควิด ขอให้คิดสิ่งใดได้สมหวัง พรใดๆในโลกหล้ามาประดังให้สุขสันต์สุขสมพิลมเทิน สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับสวัสดีครับ
ดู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 เห็นนาฬิกามันพาเราไปเราก็รีบตามไปกันแล้วกัน ดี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 ถึงไงก็ดีก็อยู่เปล่าๆเอายังไงก็เอาไม่ว่ากัน เห็นเขายิ้มเขายามเขารักกันจังจน